ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเมืองของ Castanet ที่อยู่นะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ อาคารบ้านเรือนเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่โตมีตึกสูงๆ เหมือนในตัวเมืองใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลาโปสส่งไปรษณีย์กล่องเบ้อเริ่มเลยค่ะ ก็เหมือนไปรษณีย์บ้านเรา เนี่ยค่ะ ลาโปสแปลว่าไปรษณีย์ ช่วงนี้อากาศก็จะเป็นหน้าร้อนของฝรั่งเศสนะคะ ให้ดูบรรยากาศในตัวเมือง จะเป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใหญ่ คือเล็กมาก เล็กมากถึงมากที่สุด <laughs> ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นร้านขายขนมปังนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยของคนที่นี่เขา อันนี้ก็จะเปิดทุกวัน เปิดเช้ากว่าเพื่อน อันนี้หนุ่มส่งไปรษณีย์ มีรถส่งของ รถส่งไปรษณีย์ค่ะ จอดรถเขาก็จอดตามข้างทางนะคะ ก็จะมีเวลาจำกัด 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงจอดฟรีนะคะ ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นร้านขายพิซซ่า อร่อยดีพิซซ่า อันนี้ก็จะเป็นธนาคาร ร้านทำเจวเวลรี่ แหวน นาฬิกา เพชรพลอย มีร้านเดียวใน Castanet ส่วนมากก็จะเป็นธนาคาร อันนี้เป็นเหมือนกับคาฟูเล็กๆ ก็คือเหมือนเซเว่นบ้านเรา จะมีอยู่ที่แห่งเดียวนะคะ ตึกที่ว่าสูงที่สุดของเมืองนี้ก็จะเป็นตึกนี้ที่อยู่ติดกับโบสถ์แค่นั้นเอง จะเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่ อากาศดีค่ะ ต้นไม้นี่เตรียมตัวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เตรียมผลัดใบช่วงนี้ ดอกไม้อะไรก็จะเริ่มผลิใบผลิดอกเป็นผลแล้ว เนี่ยค่ะ ในตัวเมืองก็จะมีแค่นี้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มีร้านขายยา แล้วก็ร้านขายพวกผักผลไม้อยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็เป็นธนาคาร ร้านขายยา ฟาร์มาซีทั้งหลายเนี่ยค่ะ ที่ชอบมาซื้อผักตรงนี้ อยู่ติดกับโบสถ์ ผักผลไม้สดทุกวัน ราคาไม่แพงเหมือนห้างใหญ่ๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์ ข้างในยังไม่เคยเข้าไปดูเลย เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวเข้าไปข้างใน ดูข้างในดู ช่วงเช้าๆก็จะมีคนมาเข้าโบสถ์ตรงนี้นะคะ ข้างในก็น่าจะเย็นดูลักษณะแล้ว ส่วนมากโบสถ์ที่นี่เข้าไปทีไรเย็นทุกทีสงบ เหมือนบ้านเราเลยพอเข้าวัดทีเย็นเย็นตลอด เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เป็นเมืองเล็กๆ ในตัวเมืองก็สั้นๆ นี่คือในตัวเมืองนะคะ ถ้าเป็นหมู่บ้านอะไรก็จะอยู่ข้างหลังถัดออกไปอีก จะเป็นหมู่บ้าน แต่อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนบ้านเราอะจะเป็นตลาด จะเป็นตลาดใจกลางเมือง ใจกลางหมู่บ้านว่างั้นเถอะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็อากาศค่อนข้างร้อน เพราะเป็นหน้าร้อนของเขา นี่ตู้ไปรษณีย์หมดละ หมดแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นโรงหนัง ก็จะเป็นโรงหนังเล็กๆ ให้คนในหมู่บ้านไปดู นี่ก็คือแมรี หรือว่าที่ว่าการอำเภอ อบต.ตำบลประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ติดกับบ้าน แค่นี้ มีแค่นี้หมู่บ้าน Castanet ของเรานะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ อยากชมรายการไหนก็ฝากติชมกันมานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลาโพเชน.